เอามาดูกันว่าระยะของเขาก็มีคล้ายๆคล้ายๆมะเร็งมะเร็งมีกี่ระยะครับ สี่ก็เขาก็มีสี่ระยะเหมือนกัน ระยะแรกระยะติดเชื้อนะครับก็ มีเพศสัมพันธ์ผิดพลาดปุ๊บติดปุ๊บก็มันยังไม่แสดงอาการแต่จะมีอาการเราจะเริ่มตรวจพบนะครับหลังประมาณสักประมาณเนี่ยประมาณสองประมาณสองสัปดาห์ถึงขึ้นไปถึงสองเดือนนะครับระยะแรกที่ติดปุ๊บอาจจะมีภาวะไข้ขึ้นมีหนาวสั่นอะไรนิดหน่อยเหมือนเป็นไข้นะครับแล้วก็หายไปก็เหมือนคนปกติเลย ก็อาจจะมีการติดตรงติดแล้วก็ ตอนนี้ตรวจสอบได้ยากหน่อยนะครับแต่จะเริ่มมาตรวจสอบได้ระยะที่สองก็คือเมื่อผ่านไป สองถึงสาม เดือนหลังติดเชื้อนะครับก็เป็นระยะติดเชื้อที่ผมอยากให้ดูคำว่า cd4 นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบาย เราจะวัดระดับคือค่าไตแล้ววันนี้พี่หญิงไม่มาเนาะ พี่พัดไม่มาพี่พี่พัดไม่มา พี่หญิงบอกว่าระยะไตไตมีกี่ระยะครับ มีห้าใช่ไหมมะเร็งมีสี่จำไว้ว่าภูมิอ่า เอ่อ HIV ก็มีสี่เหมือนกันนะครับ ระยะที่สองนะครับก็คือไตก็ดูค่าครีเอตินินนะครับแต่ของตัวของ HIV ดู cd4 นะครับ ระยะติดเชื้อนะครับถ้าเริ่มต้นเนี่ย cd4 ยังสูงกว่าหกร้อยนะครับก็จะอยู่ในระยะนี้จะเป็นระยะฟักตัวอยู่นานๆนะครับบางคนก็โชคดีนะครับห้าปีสิบปีก็ยังอยู่ยาวนานนะครับหรือบางคนอยู่ยาวนานเป็นมากกว่านั้น แต่บางคนโชคร้ายคือระยะสั้น สองถึงสาม เดือนเป็นปุ๊บไปเลยเป็นเอดส์คือเปลี่ยนจาก HIV ปุ๊บเป็นเอดส์เลย เพราะว่า เพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้ครับ cd4 เขาอาจจะมีภาวะไม่ดูแลตัวเองเช่น นอนดึกกินเหล้าสูบบุหรี่ใช้ยาเสพติด พอเขาเป็นเอดส์ปุ๊บผุบผับผุบไปเลยอะไรเงี้ยเปลี่ยนระยะเร็วมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดูแลตัวเองนะครับก็จะอยู่ห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีหรือห้าหรือสามสิบปีสี่สิบปีก็ได้ ก็อยู่ที่การบังคับ cd4 ให้อยู่ระยะเขาเรียกว่าดูแลให้มันสูงนะครับ ระยะที่สามนะครับคือระยะที่แสดงอาการแล้ว เดี๋ยวจะมาดูมีอาการอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้โชคดีมากผมไม่เอาภาพมา เพราะตอนแรกผมจะหยิบภาพมาผมรู้สึกว่ากินข้าวไม่ลง นะครับผมก็เลยตัดภาพทิ้งเลยนะครับเอาว่าวันนี้ให้ทราบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ มันจะมีภาวะเรื่องผิวพรรณเยอะมากนะครับผิวหนังนะครับ ระยะติดเชื้อนะครับที่มีอาการคือ cd4 สองร้อยถึงหกร้อยเนี่ย ถ้า cd4 ยิ่งสูงก็อาการก็จะน้อยๆเช่นผื่นปุ๊บเป็นเป็นหายหายรู้จักงูสวัสด์ไหมฮะ
รู้จัก
งูสวัสด์ก็จะโผล่มาเล็กๆจ้ำๆแต่ cd4 ต่ำก็มากวาดทั้งตัวเลยมาเส้นซ้ายเส้นขวาหน้าหลัง อะไรอย่างเงี้ยเชื้อราก็ขึ้นแขนขาหน้าหลังไปหมดขึ้นหัวหมดนะครับ ก็ระยะที่ติดเชื้อเนี่ย cd4 เอ่อถ้ายิ่งต่ำก็ยิ่งมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ขั้นที่สามครับเขาเรียกว่าขั้นสูงสุด ถ้าเกิดวิทยายุทธก็เขาเรียกว่าขั้นสูงสุดนะครับเขาเรียกว่าขั้นเต็มเอดเต็มขั้นนะฮะใครอยากเป็นแบบนี้ไหมฮะ ผมไม่มีใครอยากเป็นนะฮะขั้นเอดเต็มขั้นนะฮะระยะสุดท้ายนะครับที่เราเห็นใน ในหนังอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ เอ่อที่แบบมันมีละครไทยอ่ะที่เขาแบบ
ละครไทยที่แบบ
เออที่แบบว่าตัวร้ายอ่ะคือแบบทำบาปกรรมเยอะสุดท้ายแล้วเป็นเอดส์แล้วก็พองเต็มน่ะ
ลำยองลำยอง
เทว
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะเอออย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเต็มขั้น แต่จริงๆแล้วเขาทำออกมาได้น่ากลัวมากเลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นจริงๆเนี่ย ก็ขนาดขนาดนั้นจริงๆนะครับเต็มขั้นนะครับ ถ้าเกิด cd4 เขาต่ำกว่าสองร้อยเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเข้ามาเต็มเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอาการอะไรบ้างแล้วก็จะป้องกันให้เขาไม่เป็นได้ยังไงอ้าวถ้าเราเข้าใจระยะตรงนี้เนี่ยเวลามีคนมาปรึกษาเราเนี่ย บอกเออขอโทษนะครับผมเองอยากดูแลตัวเองเอ่อส่วนใหญ่คนที่เป็นสภาวะนี้นะครับเขาจะไม่ค่อยเป็นเองครับ
เพื่อนเพื่อน
เออ เออขอโทษนะคะ พอดีเพื่อนอ่ะเขามีปัญหาตรงนี้เนี่ยก็เลยแบบว่าอยากมาปรึกษา อ่าหรือเออโทษนะครับเออพอดีเพื่อนเป็นคือเพื่อนเป็นตลอดเลย หรือไม่ก็ญาติเป็นนะฮะแต่คนที่มาปรึกษาคือเขาอายอ่ะเข้าใจไหมโรคนี้มันติดพอรู้ว่าเป็นโรคนี้ติดจากอะไรครับ เพศสัมพันธ์แปลว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยคนเขาจะเหมาว่าหื่น กวางครบแน่เลยเนี่ยพอเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามาปรึกษาเนี่ยเราต้องหื่นแน่ถึงติดมาเข้าใจไหมฮะคือเราก็ต้องเข้าใจว่า บางคนก็ไม่ครับเขาแบบโชคร้ายแบบ แฟนไม่ใช่ <laughs> อย่าคิดอย่างนั้น แฟนไปติดมาแล้วก็แบบเราก็แบบไม่ได้ป้องกันเนาะนะครับอะไรแบบเนี้ยคือแบบคู่ของเราเนี่ยเกิดไปติดแล้วเราก็แบบเราไม่ได้หื่นนะ เราเราไม่ได้เราไม่ได้หื่นเราก็ไปติดเข้ามาได้นะครับดังนั้นคนที่เป็นโรคนี้เขาจะกังวลดังนั้นเวลาเขามาถามว่าเป็นโรคนี้เนี่ยเราก็ถามเขาว่า อ๋อแล้ว cd4 เท่าไหร่ครับ ถ้าเขาบอกว่า cd4 ประมาณหกร้อยแปลว่าเขาอยู่ระยะ สอง นะครับระยะหนึ่งไม่ค่อยอ่ะระยะหนึ่งมันข้ามมาเลยอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเขาแบบมากังวลแล้วส่วนใหญ่เขาก็ระยะสองถ้าเขาบอกว่าอยู่ประมาณ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแปลว่าเขาอยู่ระยะ ถ้าเขาบอกว่าต่ำกว่าสองร้อย
สี่
สี่เขาจะแบ่งแบ่งเป็นแล้วเนาะนะครับระยะเต็ม